อ่ะ ขออนุญาตตัดเล็บขบนะคะ อันนี้คือลูกค้าตัดเล็บเองนะคะ ปัญหาเกิดจากข้างเล็บลูกค้าเนี่ย อ่า จริงๆแล้วเล็บมีความหนา แล้วก็เกิดจากการเป็นหนังขบมากกว่าเล็บขบ ทีนี้กลายเป็นว่าลูกค้าไปตัดเล็บออกเยอะจนเกินไปนะคะ ทีนี้มันเกิดการบวมแดงอักเสบ เพราะว่าเหลือตออยู่ด้านในเนี่ยทั้งสองข้างเลย ฝั่งนี้ก็ไม่เบาเนี่ย เข้าไปจะเห็นชัด โอ้โห นี่เลยค่ะ ออกไม่หมดเนาะ ทีนี้หายใจลึกๆนิดนึงนะคะ นิดเดียวเท่านั้นเอง หนึ่ง สอง สาม อื้อหือ เจ็บไหม อ่า ค่ะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ นิดเดียวเองค่ะ ขออนุญาตนะคะ นี่ มันเป็นตอ เป็นตอแบบแบบเล็กๆเองเนี่ย นิดเดียวอะค่ะ สำหรับลูกค้าถือว่าเจ็บนะคะ นี่ อ่ะ อ่ะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ นี่ เห็นไหม โอ้โห นี่ค่ะ เศษเล็กๆน้อยๆที่คาไว้ เห็นไหมคะ นี่ สองชิ้น เจ็บไหม โล่งไหม สบายมากใช่ไหม อ่า ขออนุญาตนะคะ เก็บอีกนิดนึง เวลาเอาออกไม่จำเป็นต้องไปเฉือนเอาเล็บของตัวเองออกเยอะนะคะ จริงๆแล้วปัญหาหลักๆของลูกค้าคือการเป็นหนังขบ ไม่ใช่เล็บขบ ก็คือจุดนี้บริเวณนี้ค่ะ แล้วก็ อ่า เราแค่มาเคลียร์หนังอะค่ะ ง่ายๆเลยทุกเดือน เดือนละครั้งก็ได้ ถ้าเราไม่มีเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เป็นแบบนี้ เพราะงั้นเนี่ยลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าตัวเองเป็นเล็บขบ เล็บขบ ไปตัดแต่เล็บออก ไปเอาแต่เล็บออก พอเราเอาเล็บออกกลายเป็นว่ามันยิ่งหนักกว่าเดิมค่ะ หนังมันขึ้นมาแทน ทีเนี้ยมันก็อัดอยู่ด้านในเอาออกไม่ได้เห็นไหม เนี่ย เป็นกระจุกเลยเนี่ย แล้วทุกอย่างเข้าไปข้างในมันก็ออกมาไม่ได้เช่นกันนะคะ ฝุ่นละอองต่างๆ เวลาเราเดินเหยียบน้ำต่างๆค่ะ มันอยู่ข้างในหมดเลย มันไปเก็บไว้ด้านในหมดเลย มันก็จะทำให้เราเกิดการติดเชื้อได้นะคะ อันนี้ตัดเล็บ ฝั่งนี้จะหนักเลยเพราะอะไร ลูกค้าไปตัดเล็บออกหมดเลยค่ะ นี่ นี่คือเนื้อจริงๆของเราและ ส่วนนี้คือเล็บที่โดนตัดออกไป อันนี้คือผิดนะคะ เนี่ย ทีนี้เหลือตอให้ตัวเองเจ็บนี่ เห็นชัดเลย โห มันก็เลยอักเสบ เนี่ย อันตรายมากเลยอะ นิดนึงนะคะ อันนี้จะเจ็บหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม นิดนึงค่ะ อืม อันนี้เจ็บเลยแหละ สอง สาม โอเค เก่งมาก เจ็บค่ะ อันนี้จะเจ็บเลย อ่ะ หนึ่ง สอง อือหือ ขออนุญาตนะคะ อันนี้จะเจ็บนิดนึงนะ อ่ะ ออกมาแล้ว โอ้โห
โล่ง
อ่ะ ให้ดูค่ะ ใหญ่มาก
นี่แหละแงะอยู่ตั้งนานไม่ออก
มันลึกเลยค่ะ มันชิ้นขนาด อ่ะ ฆ่าเชื้อนะคะ โล่งไหม
โล่งมาก
อืม โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ ชิ้นใหญ่มาก ก็เลยเจ็บ บวมแดง เห็นไหม โห ใหญ่จริงๆ แล้วก็เนี่ยค่ะ หน้าเล็บลูกค้าแข็งมาก เนี่ย อืม เรียบร้อย โล่ง สบาย อ่า เดี๋ยวเคลียร์หนังเก็บหนังให้นะคะ แล้วก็เจียหน้าเล็บให้บางลง อ่ะ
จริง